Birthday to you
เทีย
Happy birthday เอาลองเพลงก็อยากกินอย่าง
นจะกด
Happy birthday
เดียว Day มืดจังเลยอะ
เทียนจะกดหมดแล้ว
Happy birthday to you เอาเป่าเป่า
Happy birthday to you
เป่า
มันจะมีรุ่นเป่าไม่ดับนะเทียนอะระวังด้วย
ตอบไม่ได้
มันจะมีอยู่สองรุ่น
แล้วมึงเตือนก่อนมาอ่ะ
เออ
ขอเยอะเลยเว้ยขอเยอะเลยเว้ย
ขอแน่นๆขอแน่นๆขอปลายแน่นๆเออ
ขอทานเชียว เค้กแค่สองก้อน ขอพรเป็นร้อยข้อ
ไอ้นี่เอาไว้ก่อน
โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อย
ลองเป็นลมนะใครถือเค้กอ่ะ
เออ เฮ้เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
แต่ไอ้อธิษฐานใหม่
อธิษฐานใหม่
เมื่อกี้อาจจะยากไป
ได้ได้
อธิษฐานใหม่
อือหือ
น้ำลายไม่เอาดิ
โอ๊ย
น้ำลายไม่เอาดิ
ไม่ดับอ่ะ
โอ๊ยเคี้ยวน้ำลายด้วย
ตายแล้ว
อมดิอมดิอมดิ
เอาน้ำมาเถอะ
มันเคี้ยวอะไรอยู่
เปิดไฟดวงหนึ่ง
เอาน้ำ
เคี้ยวอะไรอยู่
เดี๋ยวไหม้ร้าน
เออ
เออ
ต้องแบบเป่าผสมน้ำลายอ่ะพี่
เอานิ้วบีบเอานิ้วบีบเอานิ้วบีบ
อย่างเงี้ย
เป่ากบอะเหมือนเป่ากบพี่เบน
เอาน้ำมาราดเถอะ
ไม่ทำแล้ว
เอาให้เอาเป่าให้ได้ดิ
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
มันติดคืนแล้วอ่ะ
ไม่ได้กินเค้กคางทูมอีก
จะได้
ลำบากหาหมออีก
เป่าดีๆเป่าดีๆมันทำได้เว้ย
มีความสามารถหน่อยสิคุณเบน
เป่าดีๆเป่าดีๆ
อีกนิดนึงสู้ๆ
เย้
สรุปไปไหมผมมีแก้มจ้ะล่าสุด
อีกนิดนึง
อีก
มันเหนื่อยไว้แปลว่ามันเหนื่อย
ไม่มันมาลนคางอยู่ไม่ได้
เอาให้ดับดิเอาให้ดับ
ใช้นิ้วใช้นิ้วใช้นิ้ว
ไอ้คันนี้ก็ลนคางอยู่เนี่ย พอแล้วดับเลย
เอานิ้วบีบเอานิ้วบีบ
เปิดไฟเปิดไฟไงเร็วๆแกะลูกโป่งแกะลูกโป่ง
ไป
โป่ง
แกะลูกโป่ง
เห็นแล้วเหนื่อยแทนคางทูม
เฮ้ยทุกคนระวังเอาเทียนออกจากลูกโป่งก่อนเคยดูคลิปไหม ตุ้ม
เปิดฝาเปิดฝา
อันนี้คือไฮไลท์
อันนี้นะคะเป็น
อันนี้คือไฮไลท์
ต้องเปิดอย่างนี้เลย
ส่งคำอวยพรมาได้เรื่อยๆนะคะ
เอ๊
เย้
อ๋อ
นี่
ทำไมลูกโป่งไม่ระเบิดออกมาด้วยอ่ะ
Happy birthday ที่รักสุดฤทธิ์
เอาเปิดผิดด้าน
เปิดผิดด้านนะ
โง่
โอ้โหไม่สวยเลย
มันไม่เด้งอ่ะ
โอ้ยสิ
โอ้ยน่ารัก
เอองั้นก็ได้โอเค
ดู detail ก่อน แพทรักเบนนะคะเออรู้แล้ว
มีที่ลูกโป่งด้วยนะ
ข้างในเหรอ
ใช่ใช่ตรงมันเขียนอยู่
ข้างในลูกโป่งนี่คือเป็น ข้างในลูกโป่งคือเป็นเศษเล็บของแพททั้งนั้น
ขอพริกเผาเกลือ
นะคะไม่มีหอมสักป้อนหรอ
หอมไปแล้ว
หอมแล้วเพิ่งทำวันนี้แน่เลย
Good night kiss
ใช่ไหม
ทำไม
เพิ่งเตรียมวันนี้ใช่ไหม
อ่ะเค้ก พี่โก้ต้องแบบ
ถ้าพี่ถ่าย
เจม
โอเคโอเคดับแล้ว
ได้เวลาไหม
มา อันนี้ไว้ตรงไหนดีอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เบลออกมาสิเอ๊ะเบล
แค่นี้นะ
มือสั่นอ่ะหนึ่งสองสาม
บายอวยพรพี่เบนเยอะๆนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม
นะครับ